สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมิ้นนะคะ วันนี้มิ้นมีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้าตัวที่หายากมากๆนะคะของ Toyota C-HR 1.8 Mid สีดำคันนี้นะคะ เป็นปี 2018 ค่ะลูกค้า เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 100,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ สามารถที่จะเดินทางเข้ามานะคะ ดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าโฉมนี้นะคะเป็นโฉม 2018 นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเองนะคะโฉมด้านหน้านะคะ เป็นทรงแบบสปอร์ตของตัว CHR นะคะ มีไฟมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ กระจังหน้าตัดเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับตัดมาเป็นแบรนด์ของโลโก้ Toyota นะคะล้อแม็กให้มาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถ SUV นะคะ 5 ที่นั่งของ Toyota นะคะ ที่เรียกได้ว่าหายากมากๆนะคะ แล้วก็มีอยู่สีเดียวด้วยนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะคะ คันนี้นะคะเข้ามาดูได้เลยนะคะ คันนี้จะบอกด้วยว่าลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถที่จะจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้า CHR นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Mid นะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าคอนโซลด้านหน้าหน้าจอมีมาให้นะคะ ส่วนกลางเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สไตล์ของตัว CHR นั่นเองนะคะ ลูกค้า สไตล์ตัวของ CHR นะคะ ถ้าลูกค้าดูฟังก์ชันด้านในนะคะ ระบบฟังก์ชันนะคะ เป็นแบบ Push Start ให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 ต้นๆนะคะ เป็นเลขไมล์แท้จากโรงงานนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ มีหน้าจอมีแบบเป็น touch screen มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Air Auto นะคะ ส่วน คันนี้นะคะได้เป็น เกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูฟังก์ชันของตัว CHR นะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ สีดำคันนี้นะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นเอง ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ล็อกเด็กมาให้นะคะ โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็คอนโซลด้านในนะคะ จะเป็นที่วางแก้วนะคะ แล้วก็มีคอนโซลด้านหลังนะคะ มีที่นั่งกว้างขวางเบาะจริงๆ สามารถที่จะพับได้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะส่วนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะสี two-tone นะคะคันนี้ แล้วก็ยางจะเป็นยางปี 22 นะคะ ลูกค้า ส่วนด้านท้ายนะคะ ลูกค้าไฟด้านท้ายเห็นไหมคะนี่ไฟเลี้ยวไฟเป็นแบบไฟเลี้ยวด้านท้ายนะคะ ได้มาเป็นแบบ LED นะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านบนให้นะคะ แล้วก็มีเบรกไฟเลี้ยวเบรกดวงที่ 3 นะคะให้นะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ได้มาเป็นมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไฟทับทิมมีมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ถือว่า โฉม สวยนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ ดูอันนี้รถที่เพิ่งเข้าใหม่นะลูกค้าคือยังดูใหม่แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ กว้างมากๆนะคะ สามารถที่จะขนสัมภาระได้มากมายนะคะ จริงๆเบาะจริง ๆ สามารถที่จะพับได้ด้วยนะลูกค้า เบาะตัวนี้นะคะสามารถพับได้นะคะ แยกอิสระนะคะ ซ้ายขวา ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้โครงสร้างรถแบบเดิมๆจากโรงงานนะคะของ Toyota มาเลยนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบเดิมๆของทาง Toyota เช่นเดียวกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถ5ที่นั่งนะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะขับขี่ได้อย่างสบายนะคะ คันนี้นะคะ สมรรถนะการขับขี่นุ่มแล้วก็ดูสปอร์ตแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสาวกของเจ้าตัว CHR นะคะ นี่โฉมด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ นั่งสบายๆ ภายในเป็นสีดำหมดเลยเข้ากับตัวรถเลยนะคะคันนี้คนที่ชอบ รถสีดำนะคะ แบบว่าดูเท่ๆ ดูสุขุมนะคะ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะโฉมด้านหน้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งอีกทีนึงนะคะ Toyota C-HR นะคะ 1.8 มิตรนะคะ ตัวนี้ปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 100,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะคันนี้เครดิตลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ จัดเต็มรถคันนี้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะลูกค้า stop ยัง ไม่ stop หรอ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าดูแบบว่าลูกค้าห้องเครื่องนะคะเดิมๆนะคะน็อตนะคะยังไม่มีการขันเลยนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ เป็นเครื่อง VVTi นะคะคันนี้ของ Toyota นะคะ เป็นเครื่องออกแบบมาใหม่นะคะ แล้วก็ห้องเครื่องยังสะอาดนะคะน็อตไม่มีหลุดนะคะลูกค้า สังเกตที่ฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตนะคะ รอยเม็ดอาร์ตยังอยู่สวยงามนะคะ เดิมๆนะคะ มีโลโก้นะคะของมอก.ของ Toyota ยังอยู่นะคะ ไม่มีบุบไม่มีเปลี่ยน ไม่มีโป๊ะสีแน่นอนนะคะ เราการันตีเรื่องรถแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้านะคะที่กลัวเรื่องรถจมน้ำรถชนหนักนะคะ หรือว่ารถพลิกคว่ำมานะคะ ทางบริษัทเรารับประกันให้นะคะ จะอยู่ในสัญญาเวลาที่ลูกค้าซื้อรถนะคะ วันที่รับรถเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ Toyota C-HR นะคะ 1.8 มิตรนะคะ สีดำปี 2018 คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 นิดๆเท่านั้นเอง ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ขอรายได้ 30,000 ขึ้นไปนะคะ สามารถที่จะซื้อคนเดียวได้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อมาตามเบอร์ที่มินให้ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะแอดบ้านเขียวมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ 4692496 ติดต่อเซลมินได้เลยจ้ะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ลูกค้าเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเดินทางเข้ามาชมรถได้ทุกวันค่ะ ส่วนสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ลูกค้านะคะ ช่วยกันกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิ้นทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ